ก็แต่ว่าเขาเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ YouTube มันมีเอ้ย Facebook มีปัญหาตรงที่เอ่อ user ใหม่ๆ ที่สมัครใหม่ๆนะครับ ชื่อมันจะมั่ว มั่วมากเลย
YouTube ด้วย
เออทั้ง YouTube ทั้ง Facebook Instagram ไม่มี
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่มี
ตอนนี้พวกเราก็ยังไม่ทำนะครับ Instagram เพราะว่ายังไม่มี แต่ตอนนี้เรามีการการีน่าใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็อ่ามีการีน่าทอทอเอ้ยการีน่าทอทอว่ะ เออทอทอนะครับก็เดี๋ยวรอติดต่อ เอ้ยรอสอบคุยกับตากล้องก่อนว่าจะให้มาคุยกับพวกเราดีไหมอาจจะไม่ได้คุยกับผมนะอาจจะได้คุยกับตากล้อง เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นการีน่าอยู่แล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เออลืมบอกครับค่าเสื้อเสื้อตัวละสามร้อยห้าสิบนะเตรียมตังค์มาก่อนนะครับ
แล้วเวลามาเวลามาเวลาเข้ามาเห็นบินไหมครับ ให้บอกว่ามาทางมหาสวัสดิ์อ่ะ
นะ ตามที่มันพูดแล้วกัน โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับไอ้พานะแจ้งเจอกูแน่
บ๊ายบา ย แค่นะจ๊ะ
คลิปต่อไปมึงเจอไอ้กูไอ้พานะแจ้ไอ้ซัส
แค่นะจ๊ะ